สวัสดีค่ะ บทเฝ้าเดี่ยวเทศกาลเข้าสู่ธรรมวันนี้ มีหัวข้อว่าบทเรียนจากความสิ้นหวังสู่ชัยชนะ พระวจนะของพระเจ้าจากผู้วินิจฉัยบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบหก แล้วคนอิสราเอลทั้งหมด คือประชาชนทั้งปวง ก็ขึ้นไปยังเบธเอล และร้องไห้ พวกเขานั่งอยู่ต่อพระพักตร์พระยาเวห์ที่นั่น และอดอาหารในวันนั้นจนถึงเวลาเย็น ทั้งได้ถวายเครื่องเผาบูชาทั้งตัว และเครื่องสารติบูชาต่อพระพักตร์พระยาเวห์ ในช่วงเวลาที่เราเดินตามรอยพระบาทของพระเยซูคริสต์มุ่งหน้าสู่เทศกาลอีสเตอร์อันศักดิ์สิทธิ์ มีเรื่องราวในพระคัมภีร์มากมาย ที่สะท้อนถึงความทุกข์ยาก การแสวงหา และชัยชนะ ในพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบหก ท้าทายและหนุนใจเราอย่างมาก ซึ่งบันทึกถึงการที่ชนชาติอิสราเอลทั้งหลายขึ้นไปยังเบธเอล ร้องไห้ และอดอาหารต่อพระพักตร์พระเจ้า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในผู้วินิจฉัยบทที่ ยี่สิบ นี้ เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่อิสราเอลกำลังเผชิญหน้ากับความพ่ายแพ้และความสูญเสียอย่างใหญ่หลวง พวกเขาพ่ายแพ้ในการสู้รบกับคนเบนจามินถึงสองครั้ง แม้ว่าพวกเขาจะมีจำนวนมากกว่าก็ตาม ความพ่ายแพ้นี้ไม่เพียงแต่นำมาซึ่งความสูญเสียทางกายภาพ แต่ยังทำให้พวกเขาสิ้นหวังและสงสัยในการทรงนำของพระเจ้า ในความสิ้นหวังนี้เอง ที่ชนชาติอิสราเอลได้หันกลับมาหาพระเจ้า พวกเขาไม่ได้พึ่งพากำลังของตนเองอีกต่อไป แต่กลับขึ้นไปยังเบธเอล ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ยาโคบบรรพบุรุษของพวกเขาเคยพบกับพระเจ้า ประชาชนเหล่านั้นร้องไห้ แสดงออกถึงความเสียใจและความสำนึกผิดต่อพระพักตร์พระเจ้า พวกเขานั่งอยู่ต่อพระพักตร์พระยาเวห์ แสดงถึงความยอมจำนนและการแสวงหา และที่สำคัญพวกเขาอดอาหาร นี่เป็นการแสดงออกถึงความตั้งใจจริงในการแสวงหาพระเจ้า และละทิ้งความต้องการทางกายภาพ เพื่อมุ่งความสนใจไปที่พระองค์ การกระทำเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่พิธีกรรมภายนอก แต่เป็นการแสดงออกถึงท่าทีภายในที่เปลี่ยนแปลงไป พวกเขาสำนึกในความบาปของตน สำนึกในความอ่อนแอ และมีความต้องการพระเจ้าอย่างแท้จริง เรื่องราวของผู้วินิจฉัยบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบหก จึงเป็นภาพสะท้อนที่งดงาม ที่พูดถึงความหมายที่แท้จริงของเทศกาลอีสเตอร์ ในช่วงเวลานี้ เราจดจ่ออยู่กับการสิ้นพระชนม์และการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงยอมทนทุกข์ทรมาน และสิ้นพระชนม์บนกางเขน เพื่อไถ่บาปของเรา การฟื้นคืนพระชนม์ของพระองค์เป็นชัยชนะเหนือความตายและความบาป เป็นการเปิดทางให้เราคืนดีกับพระเจ้าและมีชีวิตนิรันดร์ ในช่วงเวลาอีสเตอร์นี้ให้เราได้มีโอกาสสำรวจจิตใจของเรา เรากำลังเผชิญอะไรกับที่เป็นสิ่งท้าทาย มีความพ่ายแพ้ หรือมีความสิ้นหวังอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราได้พึ่งพากำลังของตัวเองมากเกินไปหรือไม่ แล้วเราหันกลับมาหาพระเจ้าเหมือนที่ชนชาติอิสราเอลเป็นตัวอย่างให้กับเราในการขึ้นไปยังเบธเอล นั่นคือการหันกลับมาหาพระเจ้าด้วยใจที่ถ่อมลง แสวงหาการทรงนำและการให้อภัยจากพระองค์ การอธิษฐานและการอดอาหาร อย่าลืมว่าทั้งสองอย่างนี้ไม่ใช่ข้อบังคับ แต่เป็นการเปิดโอกาสให้เราได้มุ่งสนใจไปที่พระเจ้ามากขึ้น ลดสิ่งรบกวน และแสดงความตั้งใจจริงในการแสวงหาพระองค์ และระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ ในเวลานี้ขอให้เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักและพระคุณที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ และให้ความเป็นจริงนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ชีวิตของเรานั้นดำเนินอยู่ในชัยชนะที่พระองค์ทรงประทานให้ พี่น้องที่รักคะ ขอให้เรื่องราวของชนชาติอิสราเอลในผู้วินิจฉัยบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบหก นี้ เป็นบทเรียนอันล้ำค่าสำหรับเราในช่วงเวลาอีสเตอร์ของปีนี้ โดยที่เรานั้นเรียนรู้ที่จะหันกลับมาหาพระเจ้าในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ ให้เรารู้จักแสวงหาพระองค์ด้วยการอธิษฐาน การอดอาหาร และดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ ขอให้เราดำเนินชีวิตในชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ทรงประทานให้แก่เรา ผ่านทางการสิ้นพระชนม์และการฟื้นคืนพระชนม์ของพระองค์ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ในช่วงเวลาของอีสเตอร์นี้ ข้าพระองค์ขอขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียนอันล้ำค่าที่พระองค์ทรงประทานให้แก่ข้าพระองค์ ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์เรียนรู้ที่จะหันกลับมาหาพระองค์ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ ขอโปรดสอนให้ข้าพระองค์แสวงหาพระองค์ด้วยการอธิษฐาน การอดอาหาร และดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอโปรดให้ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตในชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ทรงประทานให้แก่ข้าพระองค์ ผ่านทางการสิ้นพระชนม์และการฟื้นคืนพระชนม์ของพระองค์ ขอโปรดให้ข้าพระองค์นั้นเป็นพยานถึงความรักและพระคุณของพระองค์แก่ผู้อื่น ข้าแต่พระเจ้า ขอโปรดอวยพรข้าพระองค์และครอบครัวให้มีความสุขและความสงบสุขในเทศกาลอีสเตอร์นี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน